สวัสดีค่ะพ้อกันกับป้ารุณค่ะมื้อนี้ ไอ้พ้อกันอยู่ทางทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะมื้อนี้เราจะร่วมกันจักหน่อยเนาะค่ะร่วมกันจักหน่อยเพราะว่า ไอ้ป้ารุณเองเนาะค่ะมื้อนี้ฝนบ่ตกแดดก็แดดค่ะ เราก็เลยว่าจะสีข้าวให้มันแล้วค่ะเดี๋ยวมื้อนี้ป้ารุณสิพามาเบิ่งบรรยากาศ สีข้าวแบบบ้านเราเนาะค่ะเพราะว่าการสีข้าวนี่ก็ ก็เริ่มจะห่างหายไปแหน่แล้วเดะค่ะเพราะว่า ส่วนมากคนจะใช้รถเกี่ยวเนาะค่ะรถเกี่ยวค่ะ ล้อเรานี่ก็สิมีแต่นาป้ารุณนี่ล่ะเป็นหลักเลยค่ะที่จะยังเกี่ยวมือค่ะเดี๋ยวป้ารุณจะพาไปเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้มีไผแหน่มาช่วยป้ารุณเนาะค่ะ เพราะว่า ไอ้นี่ก็ตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าโมงแล้วเนาะค่ะเกือบห้าโมงแล้วค่ะ ไปเบิ่งกันจ้า นี่ล่ะค่ะมื้อนี้เราก็มาหลายคนทางรัศมีก็มาค่ะกำลังแซ่บค่ะเบิ่งนี่ล่ะค่ะ
อืม
แซ่บข้าวปุ้น <laughs> ขนมจีนน้ำยาค่ะเจ๊อ้วนซื้อมาฝากแต่มื้อเช้านี้
อืม
กินได้คือเก่าว่าซั้น
กินได้
ค่ะมื้อนี้ลุงลุงเคนก็มาค่ะลุงเคนก็
ขาดแต่บักเดีย
เอาปานบักเดียใส่แมันบ่
มา
แม่นกินกับบักเดือ
ไอ้ ส่วนมากแล้วไอ้ขนมจีนน้ำยาใต้เรานี่เพิ่นจะมีบักเดื่อแล้วก็ ก็อิหยังก็ดีปลีอิหยังก็ อันตัวแหลมแหลมอะนะ
อืม
คือผักอีเลิศน่ะนะอันกะดีปลีอิหยัง
บักพริกนั่นล่ะบักพริกภาคใต้นั่นล่ะดีปี
เออเครือข่ายบักพริกเออ นี่ล่ะค่ะ
แม่น
มื้อนี้เราก็
แต่ว่าภาคใต้จักสิเอิ้นมันเอิ้นบักเดือบ่เขาเจ้าเอิ้นลูกคิดลูกคิงอีหยังนี่ล่ะลูกชิง
มันมันบ่แม่นบ่แม่นเดื่อเดะมันหน่วยน้อยน้อย
อืม
ส่ำโป้มือนี่ ค่ะมื้อนี้ลุงเคนก็มาช่วยกันค่ะ
แต่ว่ามันกรอบ
มาหลายคนหลายกำหลายฝ่ายเนาะค่ะตอนนี้ก็ กำลังพากันกินข้าวเนาะค่ะกินข้าว ค่ะ ไอ้คันออกทุ่งออกนาเนาะค่ะคันออกทุ่งออกนาก็มาป้ารุณก็มานี่ล่ะค่ะเส้นเก่าคือเก่าทางลงนาลุงจานแล้วก็ ข้างออฟฟิศเนาะค่ะแล้วก็นาห้วยเนาะค่ะ ทางนาบ้านโนนหาดนี่ป้ารุณบ่ค่อยได้ไปค่ะเพราะว่า มันเป็นจั่งใดล่ะ คันบ่มีคนไปนำหลายคนป้ารุณจะบ่กล้าไปเลยค่ะตรงนั้น อันนี้คือหน้าตารถสีข้าวค่ะ หน้าตารถสีข้าวช่างเตี้ยค่ะ ช่างเตี้ยนี่เพิ่นก็ไป คันยามอันนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ ไปก่อสร้างค่ะเวลานี้นะเทศกาลนี้เพิ่นก็ ขึ้นรถเกี่ยวข้าวค่ะบ่ขึ้นรถสีข้าวบ่รถเกี่ยว <laughs> เนี่ยค่ะ เพราะว่า แถวเราก็มีมีรถรถช่างเตี้ยเนาะค่ะ เฮ็ดแล่น มาฮอดเพิ่นก็กำลังแต่งประกอบเนาะค่ะประกอบเพราะว่า ข้าวก็บ่หลายค่ะข้าวบ่หลายเพิ่นก็มาให้คือเก่าค่ะ ข้าวบ่หลายก็มาให้คือเก่า เพราะว่าเราก็จะมามีข้าวสิบห้าอีกแล้วก็ข้าวใหญ่ข้าวใหญ่เนาะค่ะจั่งจะหลาย ข้าวสิบห้านี่ก็จะหลายเติบคือกันค่ะ นั่นล่ะค่ะ ลุงจานเพิ่นก็เฮ็ดเรียงไว้แนวนี้เนาะค่ะส่วนมากแล้วก็จะมีแต่ฝ่ายชายเนาะค่ะฝ่ายชายเป็นผู้ เป็นเป็นผู้เฮ็ดเนาะค่ะ ผู้เฮ็ด ค่ะหน้าตารถ สีข้าวแถวบ้านป้ารุณเนาะค่ะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ มื้อนี้ทาง ไอ้พี่สาวเนาะค่ะพี่สาวพี่เขยของลุงจานก็ออกมาช่วยกันน่ะค่ะ
เออไม่ไรบุญ
ลูกน้องเคนคือเก่าหั้นล่ะจักหน่อยนี่
พูดมาสองเห็นบ่เพื่อนหนึ่ง <laughs> เจ้าหนีว่าท่านเห็นหา
<laughs> อย่าห้ามลบเจ้าหนี้นะ ลูกเบิ่งนั่นล่ะค่ะ
จะว่าแต่มือคนบ่เห็นหน้าจักเที่ย
ผู้ ผู้มาซอยสีข้าวป้ารุณมีแต่ผู้บึกๆบึนๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะเพราะว่า ทางทีมงานเราฝั่งหนึ่งก็กำลังกินข้าวเนาะค่ะเพราะว่าเวลามาสีข้าวนี่ป้ารุณก็จะ หากับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเราจะกินข้าวกินน้ำก่อนค่ะ ค่ะ พนักงานชายเราหลายเนาะค่ะแม่นแม่นแม่นจับฟาดใส่ไอ้ไผแยงก็แป๊บเดียวค่ะหลายคนปาน พนักงานเราเยอะมากค่ะทีมงานพี่น้องเนาะค่ะตุ้มโฮมกันยามข้าวแลงค่ะกินข้าวแลงนำกันค่ะต่างกินข้าวแลงนำกันแต่ว่าซุมื้อนี้อาจจะบ่มีต้มไก่เนาะค่ะป้ารุณก็ อาจจะเสียงดังแหน่เนาะค่ะเสียงดัง ค่ะ ตะกี้เห็นแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะเพิ่นไป เพิ่นไปสีข้าวนาป้ารุณเนาะค่ะ เครื่องเพิ่นก็จะ พูดๆๆออกหมดเลยค่ะ ข้าวข้าวอยากเปียกจักหน่อยเนาะค่ะเปียกจักหน่อยแล้วก็มันจะ มันจะสีออกยาก ป้าบุญ เราก็มานำก้นหมู่ค่ะ มานำกัน ค่ะ เราสีแล้วค่ะ เราก็จะใส่กระสอบแล้ว ไปเลย ค่ะ มันเคียนมันแข็งแรงค่ะ มันเคียนแข็งแรงค่ะ ยอผู้เดียวก็ได้ค่ะ <chuckles> เพราะว่าข้าวกระสอบหนึ่งนี่ก็ประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณอยู่ประมาณสามสิบกว่าโลเนาะค่ะ ประมาณสามสิบสองโล ค่ะ เย้ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นว่ามันแค้นว่าซั้น แค้นแล้วค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าข้าว ไอ้ รถแค้นข้าวว่าซั้นค่ะ <laughs> <chuckles> อืม ค่ะ <chuckles> รถ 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 รถแค้นข้าวว่าซั้นค่ะ สี
โอ้ยหัวเหลี่ยมมากนะถ้ามันเป็น
อย่าง
ท่านี่
เฟือง เฟืองมันแข็งค่ะ <chuckles> ค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าได้ข้าวประมาณ ประมาณหกร้อยห้าสิบมัดนี่เนาะค่ะ ของป้ารุณมันจะได้จักสอบเนาะค่ะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้หลายปานใด สิได้พอซาวสอบบ่น้อค่ะพี่น้อง ที่แรกกะไว้ว่าประมาณซาวสามสิบสอบเนาะค่ะ ยี่สิบสามสิบสอบ แต่ว่าตอนนี้ก็ทัน จะพักไปนี่ เสียงรถก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะ คล้ายๆ เพราะว่าฝนตกพรำล่ะค่ะ ข้าวเปียกแรง ข้าวเปียกแรงแล้วก็เฟียงก็สิอุ่นเนาะค่ะ เฟียงอุ่น มันก็จะสียากจักหน่อยล่ะค่ะ สมัย สมัยแต่กี้เนาะค่ะ ป้ารุณเองก็ทันอยู่เดะค่ะ ป้ารุณก็ฟาดข้าวกับตาบุญเนาะค่ะ เขาเจ้าฟาดใส่ม้า เพราะว่า อั่น คนพิการบ่ได้แต่งออกมาค่ะ บ่ได้แต่งออกมา เราก็เลยบ่ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบว่า ไอ้ลุงจานฟาดข้าวจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าปกติแล้วข้าวพันธุ์ ข้าวพันธุ์นี่เราจะ เราจะเพาะเอาเอง เนี่ยล่ะค่ะ กองฟางก็เลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ล่ะค่ะ หลายคนหลาย หลายคนก็มาขออยู่เดะค่ะ มาขอ มาขอซื้อเนาะค่ะ แต่ว่าป้ารุณก็ว่า มันเป็นเฟืองข้าวเหนียวค่ะ เราจะเอาไว้สำหรับ เอา เอาเชื้อเห็ดใส่น่ะค่ะ พอให้ พอได้เกิดเห็ดได้กินเนาะค่ะ ไปอีกแล้วจ้า <laughs> รถแค้นค่ะ รถแค้น รอบสองแล้วค่ะ รถแค้น รถแค้นค่ะ ข้าว ข้าวมันเปียกแรงคือว่าล่ะค่ะ แต่ว่าเราก็จะเร่งแรงบ่ได้น่ะค่ะ พู้นน่ะค่ะ อู้ย เต็มอยู่ค่ะล่ะ
เจ้าฝนก็ตก
พู้นน่ะค่ะ เต็ม เต็ม ส่วนมากค่ะ ที่ ที่เพิ่น ที่เพิ่นว่าไอ้รถสีข้าวแค้นนี่คือเฟียงค่ะ เฟียงเพิ่นจะติดอยู่ท่อ ท่อออกมาเลยค่ะ ติดอยู่ตรงท่อเลยค่ะ
โอ้ย พอแล้วน้ำ
ลุงมาท่าไปฮอดกีดใกล้สิแล้วฝนตกนี่ แล้ว ค่ะเบิ่งกันค่ะว่า ว่าจะแล้วนี่เพิ่นจะแค้นอยู่บ่เนาะค่ะ <laughs> ยอมรับเลยค่ะ ข้าวเปียก เฟียงเปียกค่ะ ค่ะ ลุงจานบ่เฮ็ดหยัง ปล่อยให้ฝ่ายเด็กๆเนาะค่ะ จัดการ แต่ว่าทีมเรางานเราก็ดีอยู่ค่ะ มา มีอันนั้นอันนี้เนาะค่ะ ทีมลูกน้องเพิ่นก็มาช่วยค่ะ มาช่วยทางป้ารุณก็ดีใจค่ะ ค่ะ ค่ะ ภาพบรรยากาศเรา ค่อยค่ำลำแลงลงเนาะค่ะ ว่าสิบ่ สิว่าจะบ่ให้ค่ำค่ะ แต่ว่าก็ค่ำคือเก่า เรียบร้อยแล้วจ้า บัดนี้ เราก็เตรียม
เอาเอาอันนี้นะมาให้สักวันนี่ยินบ่ร่างเขารีบเอากระสอบมาก็ดู ยินบ่
เอาขายบ่ล่ะสบ เอา
ยินบ่เอากระสอบมาให้อันเขารีบออกสักวัน
อืม นี่ค่ะ
กินของไม่ที่บกทั้งเป็นไห้บกไก่เล่า
เอาบอกขมมันยังมาสื่อน้ำข่อยว่าบ่ข่อยอยากไปไข่ไก่สีข่อยแล้วว่าจะกินไก่ข่อยอยากกินกินของใหม่
นี่ค่ะ ทีมงานเราก็
ให้กูพ่อกินสักก่อนครับ
ทีมงานเราก็เตรียมไร่ให้มันแล้วเนาะค่ะ ไร่ใส่สอบให้มันแล้วค่ะ
เอาบาน ตักเอาตักตัวก่อนตักตัวก่อน
อัน ผู้หนึ่งไปแจวอยู่บนผลมากิน
นี่ล่ะค่ะ ได้สามได้สี่สิบสอบพอดีพอดีโลดค่ะ สี่สิบกว่าสอบ
แต่กินสองคนนั่นบ่เบิด
กินสองคนบ่เบิดว่าซั้นค่ะ รัศมีว่า
แล้วเบิ่งเฮ็ดหน้าโพดโพพะโลพะง่า
<laughs> นี่ล่ะค่ะ ข้าวดอเหนียวเนาะค่ะ จบไปงานหนึ่งค่ะ ค่ะ
รีบรีบเต้นี่
แต่ว่าเราก็จะได้เอาไปตากใหม่เนาะค่ะ เอาไปตากใหม่ค่ะ
เออ
ได้ข้าวเยอะมากค่ะ
เต้อีกปุ่น
ถือ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
เออเขาบ่งาม
ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้ารุณแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
น้องหลานอีกเราคิด